เดี๋ยวไปเอาของหมู่นั่นมาคืนเอออันนี้นั่งถุงหนึ่ง เออข้าวเหนียวถุงหนึ่งข้าวเจ้าถุงหนึ่งคือกันติดนา
นี่ข้าวเจ้าถุงนึงข้าวเหนียวถุงนึง
แต่งของสิไปกรุงเทพแล้วพี่น้องทั้งนี้แม่นเออ
ข้าวเหนียวถุงนึงข้าวเจ้า
อันนี้ก็ข้าวเจ้าถุงหนึ่งข้าวเหนียวถุงหนึ่งคือกันสีขาวให้น้องนุ่ง เออสีขาวให้น้องนุ่งไปกรุงเทพเป็นสีถุงเนาะ
สี่ถุงน้ำปลาพร้อมเจ้าน้ำปลา
เออ เออน้ำปลา น้ำปลาเอาให้น้องไปได้เดินไปเอาของหมู่นั่นขึ้นมาใช่เออ ของมาใช้ <laughs> แต่งของให้น้องไปกรุงเทพ อืม อันนั้น
นี่อย่างแน่ล่ะนี่
อันนี้ไก่มีไก่ค่ะ ไก่อาคณะอยู่ใส
แต่เราไม่ถุงเดียวกันน่ะเหรอ
คณะอีหยังคือสิทงหน่อยปะนั่น
มันเดี๋ยว
อ๋อเนี่ยซ้ำนี่พ่ออยู่ที่
อ๋อ
มีคะน้ามีผัก เอาอีกบ่คะน้านะเอาอีก
บ่บ่บ่มันบ่เคยได้กินปานใดดอก
บ่เอาตี แต่งของให้น้องนุ่งไปอันแต่งของให้น้องนุ่ง ลงกรุงเทพแล้วจ้ะมีข้าวสารมีหยังแม่ก็จะมาเบิ่ง อันนี้แม่นส้มปลา อันนี้ส้มปลาค่ะ มีส้มปลา มีบักขามเปียก มีบักขาม มีข้าวมีบักขามอันนี้แม่นมัมแม่นใส่กรอกเอออันนี้แม่นปูดอง อืมมีไก่บ้าน อันนี้อันนี้มันสิท่านได้ใส่น้ำแข็งบ่ล่ะน้ำแข็งใส่ไปเด้อเดี๋ยวเอาน้ำ
ใส่ในถุงก็ได้มั้งใส่ในถุงมันน่ะเดี๋ยวเอาน้ำแข็งใส่ในถุงมันน่ะ
ฮะ เออเดี๋ยวเอาน้ำแข็งใส่ในถุงมันเนี่ยเลย
เออใส่ในถุงมันเพราะมันบ่นั่น
เออ นี่แหละค่ะ แจ้งของ ไปอันแจ้งอันนั้นอันนี้ให้น้องนุ่ง ลงของเมียบ้าน
กลับเมื่อละอืม
เออ เออบัดนี้ก็สิไปกันแล้ว
เออ
ตักน้ำแข็งใส่นี่ล่ะเอาตักน้ำแข็งมาใส่เลยอันนี้มาไว้ข้างนี้อันนี้ไว้ อันนี้มันสมหมกสมปลาอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิตักน้ำแข็งมาใส่ให้
ลวกเลยอันนี้ลวก
เดี๋ยวยกมาใส่เลยเดี๋ยวต้องหิวมั้ง
นี่ล่ะค่ะเออเออ ข้าวสารนี่ข้าวสารข้าวหยังนี่ล่ะค่ะ <laughs> เอ้ยแตงของให้กันปลาแดกบองแถวนี้บ่ได้บ่ได้บ่ปลาแดกบอง
แกง
บ่เอาแม่นบ่ ยากหลายบ่ได้เฮ็ดค่ะพี่น้องปีใหม่อันนี้เป็นชุดหนึ่งเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งก็สิแต่งอีก
แกงของกิน แกงของกินจากอีสานลงกรุงเทพ
ผัก <laughs> อันนี้ผักปลูกปลูกอีนางมันปลูกนั่นแหละจ้ะ ผักอีนางมันปลูกได้ไก่ได้สมปลาได้หม่ำได้ใส่กรอกค่ะพี่น้องเออนั่นแหละเอามาใส่ นี่ก็ยกกล้องไปใส่ กล้องตัวนี้บ่หัวดอกล่ะ นี่แหละจ้ะ
โอ้ยน้ำก็เย็นอยู่ดอกไป
อืม ลงกรุงเทพแล้วเอาสวัสดีเพิ่น เอฟ ซี เออสวัสดีครับลงกรุงเทพแล้วบาทเนี่ยเออนนทบุรีกักรถบัดเนี่ย
สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับนายกสิไปกรุงเทพแล้วละบาดเนี่ย
ไปไป
ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องโอ้ยอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ
จังสิมาใหม่
เดินหามาไหม
เออเดือนหามาไหม
หยุดสงกรานต์
ตุ๊ดสงกรานต์
อืมเดี๋ยวหน้ามาใหม่สงกรานต์จังสิมาใหม่
เออเดือนหามาไหมโอ้พูดอะพูดอะ
อยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อ
เออ
เออเออ
คิดฮอดคือเก่าล่ะคิดฮอดหลาย
เออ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  เออ
ห้ามให้เด้อน่ะ
เออ
เออ
มันมาก็ให้ไปก็ให้
ว่าให้ดอก
เออบ่ให้ดีใจก็ให้เสียใจ
เด้อ
ดีใจก็ให้
ก็ให้ อืม
พอดีใจก็ให้ไปไปไป
ตุ้งมุ้ยตุ้งมุ้ยตุ้งมุ้ยอืมอืมอืมไป
ตลอดปลอดภัยเดินทาง
หมู่นั่นเขาไปอยู่เขาไปเที่ยวสวนน้ำสวนหยังเขาบ่ทันมา ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องอืม